Second part. โอเค
หัวไหล่ก็คือ จุดนี้เป็นเส้น shoulder หนูดูนิดหนึ่งพ่อในรูปยังไม่มี ฟังดูให้ชัดเจน เนี่ย เอามือจับดู เห็นไหม
อือฮึ
เห็นไหม อันนี้เป็นเส้นสะบัก
อืม
นี่เส้นสะบักเอามือจับดู
อือฮึ
ตรงนี้ปีกไก่มันจะเป็นร่องเล็กๆ เป็นซี่เหมือนไม้จิ้มฟันอยู่ นี่กดลงไปอย่างนี้
อืม
ดูสินี่ตรงนี้ปีกไก่ แล้วคนที่ยกแขนไม่ขึ้น จะมีสาม ใต้ราวจักระแลลงมา ต้องเลื่อน อย่างนี้ ต้องเลื่อนเอาห้ามกด เอามือเหมือนคลิกลงข้างล่าง ลองสิ เดี๋ยวกดแรงเลื่อนด้วยเฉยเลื่อนลง
อืมอือฮึ อือฮึ
มันจะเลื่อนอยู่ที่มือ แล้วเส้นตรงหัวไหล่ตรงนี้จะมีอยู่สามเส้นเนี่ย เส้นนิ้ว ลองกดดูสิ เห็นไหม เห็นไหมลั่นขึ้นอย่างนี้
ค่ะเห็นค่ะใช่มันขึ้นไปอือฮึ
แล้วจุดตรงข้างซ้ายเนี่ย ใต้กะโหลกมีสามจุด หนึ่ง สอง สาม แล้วตรงก้านคอนี้ห้ามลงตรงนี้เป็นเส้นลมเลือดขึ้นข้างบน มันจะเป็นร่องของกระดูกอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็สาม มาตรงนี้ก็สาม ตรงกลางนี่ก็สามจุด ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเท่ากัน
อือฮึ
คือข้างละสาม ถ้าแก้อาการมันต้องมีจุดพวกนี้แก้ออก แล้วตรงที่แก้ low back อันนี้คือแก้ shoulder neck นะ แก้ shoulder neck คนแขนอะไรนี่ ส่วนนี้เลย ร่างกายจะมีสามส่วนที่ต้องแก้อาการ ส่วนนี้เลย นวดน้ำมันไม่ใช่นวดน้ำมันอย่างเดียว เราต้องแก้อาการเป็นด้วยในเรื่องนวดน้ำมัน ส่วนนี้ลงไปเลย เนี่ยลงไปเลย กระดูกเจ็ดข้อที่ชิดมาก ฉะนั้นเราถึงกดจุดออกไป กระดูกเจ็ดข้อมันชิดมาก ตรงนี้มาหาตรงนี้มันจะเป็นกระดูกซี่โครงด้วย12ข้อ เราเอาเฉพาะห้ามตรงกลางนี่เป็นกระดูกเป็น factory ทำที่ว่าผลิตเลือด แต่ตรงนี้เป็นการ protect